ใกล้จะหมดค่อยหิวก็ได้
อ่าแชมป์ผมขอบัฟหน่อยจะได้ยินดัง
มา สวัสดีครับ ได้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  สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วอลคาซี่ ลุย มา
ๆอ่าจัดไป <laughs>
หูยอธรรมโคตรเดือดอธรรมกี่คนหูย
เอาละเว้ยวันนี้มันแล้วครับเพื่อนๆ
เปิบ
<laughs>
เปิบ เปิบเปิบเปิบ
ไม่มีคัมภีร์ว่ะชิบหาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งใจร้อนสิแม่ทัพเราวันนี้เรามาเล่นแบบออมออมมือให้เขาบ้าง
ขอขอขอ buff หน่อยครับขอ
ขอบัฟหน่อยขอบัฟหน่อย
buff buff อะไรครับ
บัฟบัฟไม่แรง อันนี้ไม่มีตัวปานตัวนั้น
ฮะ
ยังไม่ได้ทำ quest เลย บัฟม่วงไปก่อนแล้วกัน
โอเคครับอุ้ยได้อยู่สิบห้านาทีน่ะไอ้นางสาวไทยนี่
โคตรพร้อมวันนี้
บัฟให้ผมเก้านาทีเอง
วันนี้โคตรพร้อม
อุ้ย
ไป ลุย
นี่ท่านเจ้าคุณมาแล้ว
อีโนโฮใครวะเนี่ย ท่านเจ้าคุณในบ้านครับท่านเจ้าคุณในบ้าน
ไอ้แล้ไอ้แล้
อุ้ย
สวย
หมอผมนิ่งอะไรวะเนี่ย
ผมขาดอะไรวะเนี่ย อ๋อ ขาดคัมภีร์ โอ้โห ว่าแล้วลืมอะไรลืมคัมภีร์ ช็อกกดแล้ว
เย้ลืมกดช็อค
มาห้าแถวแล้วครับทำเดือดหน่อยเดือดหน่อยครับทำเดือดหน่อยครับ
แก้แล้วหนึ่ง
ล่วงไม่ดี
ลองถามด้วยว่ามาแดงมีแค่นี้เหรอ
ล่วงไม่ดี
โอ้มาเต็มแต่มีแต่ไก่นี่ดิ
ผมอยู่หน้าวงแดงนะ
มามากินนมนอนเอาผมอยู่
เอาผมนี่ไง
<laughs>
หมื่นล่วง อุ้ยหมื่นไม่ล่วง
เออล่วงไปแล้ว
ล่วง
ไก่มานี่
มันนี่ต้องใช้คำว่า เละอะ
ไอ้ก๊อฟไม่มาวะ
ไม่มา
คิดถึง
โบโบโบ
พี่
เละอะโอ้ยชื่อเขายิงผมในวงเฮ้ยเอาเรื่อง
โบโบ
กดเต็มผมดูดิได้รับฉายามาลองการกดจีเล่นเลยว่ะ <laughs> เดือดเดือด
เดือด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 ล่วง อะไรวะ
เดือด
เดี๋ยวก็จบปั้นโชว์ซะนี่
ใช่
มีมีคนเดือดมีคนเดือด
พิษมันพี่
ไม่รู้ผมมี
สวย
วันนี้หน้าที่ของผม คือทำให้พวกคุณแดงรัวๆอืม
เอาเอากิน
กินนะพี่ได้ ขอยิงอยู่หลัง
จบ
อืม ลวงไปดีลวงไปดี
เชื่อใครแม่งไอ้แม่งยิงแรงจังวะ
ลวงไปดี ขาวงนะครับขาวงนะครับ
เก็บหมอมั่งเว้ย
โบอะโบ
โบโบยิงอยู่พี่ ไอ้กินตรงนั้น
แม่งยิงแรงเกิน
ห้าแถว
โบโบโบ
นอนสวย
พี่โบพี่โบ
ไม่ต้องแอบข้าง
อ้าวผมติดไอ้นี่
ไม่ต้องแอบข้าง
แรงเกินแรงเกิน
โอ้โหดู
โหแม่งยังไม่ได้ทันใช้ skill รวมเลย
รวมหน่อยครับรวมหน่อย
ไอ้เหี้ยค้างเมาส์เป็นเหี้ยอะไรวะ
อื้อหือ หลับ
แบตเอ้ยถ่านหมดวะพี่
ต้องเคาะต้องใช้ระบบเคาะ
วิ่งไปบ้านเราแล้ว
โอ้โห โหดเกินไปไหนกันนะ
เย้ เย้เย้
หืมเราโคตรเดือด
นี่ ทีมถ่ายรูปนี่
แต่เปิดเพลงหน่อย
ถ่ายรูปดีห้าล้าน ใช้เงินโคตรเปลืองเลยวันหนึ่งหนึ่งร้อย
ใช่
อืม
เอ๊ะ ทำไมหายไปไหนหมดวะเปิดจีแล้วหายไปไงวะ
เออ
ไปมาแล้ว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 
หมอ หมอแลอยู่
มาเพื่อล่วงใช่ไหม มาเพื่อล่วง
โบ้ไหนนะโมโบ้อยู่
โบ
นี่
ข้างซ้าย
โบโบ
นะ นี่เอาละเน้นเน้นต้องเข้าแล้วเน้นต้องเข้าแล้ว
ล็อกไว้ไว้
ล่วงดิสภาพนี่เหลือซอสอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้ยทีมเราไม่มันแดงรัววะ
โอ้โห
ข้างรัววะ
โอ้ไม่ไม่มีนินก็สู้ได้เนี่ยดูแล้วนะ
<laughs>
เลยไม่ได้ต้องมีเพื่อ damage ที่สะใจ
เออแหละ
นี่
แหละลงไปสิ เออเขียนพาย
เน้นวิ่งหาผมแล้ววะ เน้นวิ่งหาผมวะ
ก๊อต
ไอ้ห่าเอ้ยพิษกูเฉย
เออ
ล่วง
หลบก่อนแม่งเอ้ย
โอ้แน่นอนจริงๆว่ะไม่ไม่แก้ด้วยไอ้ก๊อต
เหี้ยหน้าบ้านเยอะ
ฮะ
ไม่แก้ด้วย
ของเจ๊ง
ยืนให้มันยืนให้มันตีอยู่นั่นแหละ
ธรรมดา
สุดจริงเลย
ของมันแข็งในเงี้ย คุณดูด้วยดิ มันอันดับหนึ่งนะเว้ยหมออะ
<laughs>
ดูเลยผมเห็นแม่งไฟพวกคุณสีแดงกันรัวๆเลยใช่ไหม
เอา กิน
ไฟข้างกันรัวๆเลย ธนูทั้งหลาย
แหละ
กิน
ยืนยืนแลกกับพี่แหละหน่อย
เชี่ยโบสอย
มานี่มานี่มานี่
เนี่ยธนูเราสามตัวตีทองสามตัวเลย
อืม
อยู่ไหนวะนะโอ้ โบเหรอ เฮ้ยเอาท่านก่อนท่านก่อน
สวย ล็อกไว้ นั่นล่ะ ลวง ระวังโบ
เอาเป็นวง
โบโบ
จะเล่นฟรีไฟ
สิบนาที
อืม อ๋อ
ข้าง
อุ้ย
สวยสวย
กดยากี่แถววะ
เจ้าคุณไปแล้ว เจ้าคุณไปแล้ว
โอ้ยยากี่แถวเนี่ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ยโบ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 
<laughs> โบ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 
เฮ้ยย้ายผมร่วงก่อนนะเออต้องทำให้มันร่วงก่อนดิ แล้วคุณจะมีแดงใช้ยาวๆ
หาลวงหน่อย
ไป
สวย ล็อกโบ
ล็อก
ล็อกไว้
อุ้ย
โอ้ลวงแล้ว
ว้าย
ไว้
ขอเดินบ้าง
อะไรครับเนี่ย <laughs> พี่ครับอยากเดินบ้าง
<laughs>
อยู่ไหนวะ โบ เออ สวย
เฮ้ยทำไมใครพูดว่าอาธรรมไม่โหดเลยเนี่ยทำไมปากแฟบจัง
ผม ไปพลิกก่อน
โอ้โหล็อกโอ้โหหมัด
เฮ้ย
ล็อกในบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยคนพอกันนะคนคนก็พอกันนะทำไมเล่น
โอ้โหเอา
ใช่
ไม่เหมือนกันวะ
แต่เขาเขาไม่ไม่กดยามั้ง
ใช่
เอ้ยมาคนเราน้อยกว่าด้วย
เหี้ยแปดพัน ที่ชี้เหี้ยถอยกัน
อ่าแก้แล้วแก้แล้วพี่แก้แล้ว
ล็อกไว้พี่หนึ่งล็อกไว้
อืม
อืมลวง
ไป
สวย
แล้วพี่
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างในเลยเหรอ
โอ้โหในบ้านบานเลย
โอ้ยปลุกในบ้านเลยนี่
เล่นอย่างนี้กันเลยเหรอเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอทีนี้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยโบหนีเว้ย
เดี๋ยวนี้เล่นกันอย่างนี้เหรอ
โอ้โหไม่โนโฮไม่โหดว่ะ
โอ้ยอยากกินไก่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 
และและ
ระวัง
ไป
เฮ้ย พี่ capture หน่อยไหม capture ได้ไหมรูปปั้นเนี่ย
ได้หมดแหละ
เนี่ยผมเหลือเกิน
เขาเคย เขาเคยนั่งสมาธิหน้าวงเหรอ
เนี่ยมาต้องมันต้องวงแดงไม่ใช่วงฟ้าวงแดง
เคยไหม เออก็นั่นแหละ
แก้แล้วพี่
เก้าพันกว่า
ทำไมคนโพสต์ไม่
เดี๋ยวมันโดนสวน
ล็อกไว้ล็อกไว้
โพสต์เหมือนลงเลย
ล็อกโบไว้
เออโบล่วง
ล็อกไว้
นี่พี่แล้วมันเดิมเลยดูพี่จะกดขึ้นเฮีย
<laughs> นึกว่าจะโหดขึ้น
แม่งเอ้ย
กิน
โอ้โหมันเอาเรื่องจัด
ผมปากดีป่ะ
ดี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 เจ้ามาก
<laughs> ไปตามพวกมาใช่ให้เขาไปตามพวกมา
มันเป็นเกมมันเล่น เกม
โอ้โห
มันเป็นเกมมันก็ต้องเล่นกันปลุกเร้าอารมณ์นี้นะเป็นเกมเป็นเกม
อื แกแล้วหนึ่งโอ้โห
เชี่ยยืนวงแล้วเจ้าคุณเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณ
จะคุณมา
เอาเอาพี่ลวงละ
โอ้ยยังไม่ทันรวม skill เลย
โอ้โห
นมนอนนมนอน
อืมลวงไปดี
ล่วงแล้แล้
นี่เราถึงขั้นต้องมาเล่นที่วงเขาเลยเหรอ
<laughs> ไม่พอยาไส้อีกอะ
โอ้ย
อ่ะอุ้ย
โอ้ไม่
ถึงขั้นนั่นเลยเหรอ
นักการยิงแรงวะนักการยิงแรง
ไหนอะอ๋อหลักการเหรอ
นักกามจะล่อผมเขาให้แล้วเซ็ตย่อผมให้แล้วนักกาม
เอาแกแล้วหนึ่ง
เสร็จยอ
<laughs> นักกามจะเซ็ตยอผมแล้ว
ล่วงไปดิ กินนมนอน อืม
เนี่ยเนี่ยเรามาตรงนี้พอดีแล้วนะเนี่ยเรามาที่วงพอดีแล้ววะเนี่ยมาครบแล้ววะมาครบแล้ววะ
นู่นนู่นเจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณ โบสวย
พี่โบไปตามไปตามพวกมาซิพี่โบเออ
เรียบ
อ่ะมามามาเนี่ยวงมาเนี่ยมาวงเนี่ยครบแล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ย
มามามา
เออ
เอ้ยกำจัดนี่ก่อน
เออล่วงไปดีแล้ว
อืมกดแก้หน่อยเดี๋ยวหาว่าไม่มีตัวตน
โคตรเดือด
โอ้รวมวงรวมวงเหรอ
อุ้ยอีดอกไข่เก้าพันวะ
สวยล็อกไว้สวยโอ้เชี่ยล่วงได้ไงวะ
เฮ้ย
ดอกเก้าพันเอาเรื่อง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 ครับพี่บ้าว
เออแกแล้ว เอานี่นี่นี่โบโบเออ
หมดยังหมด
โอ้ย
ยัง
ข้างมั้งเนี่ย
แดงมันแดงมันแดง
อืม
ไม่ใช่มันแดงหรอกมันยืนวงแดง
ไม่เราเอาแล้ก่อนแล้ก่อน
แล้วแล้วพี่ยิงอยู่ข้างหลังล่วงไปดิพี่แล้ว
เอาโบมา
เชี่ยเมาส์เป็นไรวะ
อืม
เดี๋ยวผมลากปั้น
ปรสิตปรสิต
เขย่าเขย่า
โบโบพี่ล่วงไปดีคาวงไปดีพี่โบ
อ้าวมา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 แล้วมาเพื่อนๆนี่แน่
อืม
นี่แน่
ล่วงสิพี่โบ
โบโบล็อกหน่อย
สวยพี่
อยู่ไหนแล้วนะ
เราสองคนนะพี่โบสองคน เออ
ล่วง
หมอนะเอ๊แชมป์
<laughs> ขอใกล้เลย
อยู่ไหน
ขอใกล้หน่อยขอใกล้หน่อย
แชมป์เขานั่งเล่นแล้วโอ้ยเขาไม่สู้แล้วโอ้โหดูดิ
โหพี่หนึ่ง
เสียเชิงว่ะ
พี่หนึ่งล็อกสวยมาก
เรียล่วงเลยสายใครยิงว่าแรง
อยู่ไหน
<laughs>
แล้ดิ
ใช่แล้วแหละ
อยู่ไหนกันนะ
สีสันสีสัน
กี่นาทีวะเนี่ยจะจบนี่
ใกล้แล้วล่ะมั้งเนี่ยพี่
สามนาทีอีกสามนาทีหนุกนานไป เอาเข้ามาบ้านเราอะ
สามนาทีอยู่ไหนกันไม่รู้นะ
เข้ามาบ้านเราเข้ามาบ้านเรา พี่ครับขอเดินเดินมันขอเดินมานะครับพี่พี่
หลับไป
ใจร้ายจังไม่ให้เขาเล่นมั่งเลยนะเด็กๆเนี่ย
<laughs>
แกแล้วนึง อุ้ย เอาใครกันเนี่ย
เออสูสีว่ะสูสีว่ะสูสีว่ะเออ
เออ เอาแจมแกแล้ว
เอ้ย
สวยสวย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้โอเค
สวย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 เออ
เราตีแชมป์ แล้วเรา
มาแล้วท่านเจ้าคุณ
กลายเป็นแดง แต่ ก็แล้วแต่
และ
เอาตีปุ๊บได้ปั๊บเลยเหรอ
ใครเอาใคร
แต่รหัส เอ็ม เอ จะเข้าไม่ได้อะ
ยึดไป
นี่นี่นี่ โอ้ยมันบาปอ่ะ
พี่ดิ้ง
คาวงพี่โบ คาวงพี่โบ เออโอ้โหวี พวกเราโคตรเดือด
เออจริงมาเล่น สงกรานต์
เอาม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 า
ปั้นจบปั้น
จบป้าเลยเหรอพี่
สามนาที
เนี่ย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 โอ้อยู่ครบแล้วอ่ะ
อ๋อถ่ายรูปเหรอ ได้เลยครับ
ได้ได้ได้
อ่าอ่ามาแอมห้าเจ้าของคลิปไปไหนวะ
เอออยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิเขาไล่ผมอยู่เขาไล่อยู่อยู่
มา
อ่าอ่า
อุ้ย
อุ้ย
แชมป์โดนแรงอ่ะโอ้ยดีนะแก้ทัน
แรงแรงแรง นั่งไม่ทันอ่ะโอ้โห
ไป โบโบโบก่อนโบก่อน
เออ
โอ้โห
ล่วง
เฮ้ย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 
ล่วงโบล่วง
โบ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 
เฮ้ย ไม่ล่วงด้วย ไม่ล่วงกูจะล่วงนะ
เออจา
โบล่วงดิ
ล่วงและและและ
ล่วงแล้ว แล้วแล้ว อ่าจบข่าว
และล่วง
<laughs>
จบข่าวแล้วเพื่อนๆอ่ามา
โอ้
อ่าจบข่าวมา โอ้โหดูดิเจ้าของคลิปไม่
ค่ารวมหน่อย
เออเจ้าของคลิปไม่นี่เลยอะโอ้โห
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนพี่ อ่ามา
เรื่อง
ล่วง
ไม่ทันแล้วเจ้าของคลิป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะล่วงเอาอะดิพี่
ใครใครเอาใครเอาใคร
กินนมนอนไหม ติดพิษเอาโอ้ยจบแล้ว
ว้าว โอ้มันเด้มันเด้
โคตรมันจบแล้วเพื่อนๆเดือดมากวันนี้
ไป หนุกนานกันไป
ใสๆอะนะโบบอกใสๆ ป่ะ
ไปจบไปอีกหนึ่งวันหนุกนานไป
เห็นเห็นผมพิมพ์ปะ